ร้านนี้ทุกคนก๋วยเตี๋ยวหลอดใส่ทอดมันโคตรเด็ดอยู่เยาวราชสำหรับเรานะฮะเพิ่งเคยกินร้านนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็เมนูนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน บอกเลยว่าติดใจมากและอยากให้ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดมีทอดมันใส่ลงไปเลยเออแบบนั้นเลยนะร้านนี้มีชื่อว่าเจ๊เอ็งก๋วยเตี๋ยวหลอดทุกคนเป็นสูตรโบราณมาจากจีนกวางตุ้งแล้วเจ๊แกก็มาปรับสูตรนิดหน่อยให้เข้ากับยุคสมัยโดยการใส่ทอดมันใส่เครื่องใส่นู่นใส่นี่ลงไปทางร้านเขาจะเสิร์ฟมาให้แบบเต็มๆจานนะทุกคนจานนึงคือกะอิ่มไปทั้งวันอ่ะมาแบบเส้นใหญ่นุ่มๆใส่กุ้งแห้งไชโป๊เต้าหู้ถั่วงอกแล้วก็ทอดมันและด้านบนนะจะราด top ด้วยกากหมูและกระเทียมเจียวที่ทางร้านก็ทำสดใหม่ทุกวันเลยก่อนกินแนะนำให้คลุกเคล้าเข้าด้วยกันก่อนรสชาติมันจะเข้าเนื้อเข้าเส้นสุดๆรสชาติของทางร้านจะออกแบบเค็มนำและหวานซีอิ๊วตามทุกคนส่วนใครที่ชอบแบบเผ็ดๆรสจัดๆแนะนำให้เติมน้ำส้มมันจะครบรสแบบสามรสและลงตัวและฟินมากๆแล้วเวลาเรากินเส้นกับทอดมันด้วยกันนะโอ้โหมันเป็นมิติใหม่ที่เข้ากันมากอันนี้อยากให้ลองจริงๆเข้มข้นถึงเครื่องและเครื่องแน่นเอาไปสามดอกและนอกจากนี้นะฮะทางร้านยังมีปอเปี๊ยะขายด้วยเออแนะนำว่าเป็นไส้กุ้งให้กุ้งกันเป็นแบบตัวตัวทุกคนกรอบเนื้อกุ้งคือเด้งเออดีมากราคาก๋วยเตี๋ยวหลอดที่นี่คือดีมากเห็นเยอะๆแบบนี้นะทุกคนราคาธรรมดาสามสิบพิเศษสามสิบห้าบาทร้านจะอยู่หน้าสมาคมกว๋องสิวนะฮะเยาวราชหยุดทุกวันจันทร์เปิดบ่ายโมงถึงสองทุ่มใครมาก็แนะนำให้ลองอิ่มและก็อร่อยแน่นอนครับ